สวัสดีค่ะ พบกับเราในรายการสายตรวจภาษา รับหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูล และแนะนำการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง วันนี้ทางสถาบันได้ส่งทีมสายตรวจภาษาลงพื้นที่ เพื่อไปตรวจหาคำที่น่าสงสัยค่ะ
ขณะที่ทีมสายตรวจภาษาของเรากำลังเดินตรวจหาคำที่สงสัยอยู่นั้น ได้มีน้องคนหนึ่งเข้ามาสอบถาม เขาสงสัยคำว่าอะไร ไปดูกันครับ
ก็คือแม่ให้มาซื้อหนังสือตำรับอาหารไทย แต่ทีนี้ก็คือในความเข้าใจของหนูว่าคำว่าตำรับเนี่ยมันจะต้องมีหอหีบเขียนใช่ไหมคะ แต่พอมาเจอมันเป็นตำรับค่ะรอเรือไม่หันอากาศบอใบไม้ ให้พี่แนะนำนิดนึงค่ะว่าการเขียนที่ถูกต้องเป็นยังไงอะค่ะ
คำนี้จะต้องเขียนและออกเสียงอย่างไรกันนะ จึงจะถูกต้อง เราไปถามความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่กันดีกว่าค่ะ
ตอเต่าสระอำหอหีบ รอเรือ ไม้หันอากาศบอใบไม้ค่ะ
ตำรับต้องเป็นหอรอมหันอากาศบอรับเปล่า เจ๊ว่าคำไหนถูก
น่าจะมีหอหีบ
หอรอมอากาศหรอกใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะมันคล้ายๆกับอาหรับอะครับ
ที่เห็นในโทรทัศน์ในหนังสือหรือในทั่วไปก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ครับ
ต่อเต่าสระอำแล้วก็รอเรือไม้หันอากาศบอใบไม้
คำว่าตำรับที่ถูกต้องแล้วไม่ต้องเติมหอหีบนะคะ เพราะเป็นการออกเสียงแบบอักษรนำคำคำนี้เรารับมาจากภาษาเขมรค่ะ
เยี่ยมมากเลยครับน้องปอ ที่รู้จักสงสัย และอยากจะทราบคำตอบที่ถูกต้อง ทีมสายตรวจภาษา ยินดีที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับน้องปอทันทีครับ
นั่นก็แสดงว่าอย่างนี้เขียนถูกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
นั่นแสดงว่าหนูเข้าใจผิดมาตลอดเลย ขอขอบคุณพี่มากนะคะ
ถ้าหากสงสัยหรือสับสนเรื่องการใช้ภาษาไทย ส่งข้อมูลมาสอบถามทางสถาบันของเราได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง แล้วพบกันใหม่ในรายการสายตรวจภาษาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ